Frank
แน่นอนนะครับมาย้ำกันที่ SMS ประเด็นเด็ดประจำวันนี้ครับ ถามว่าคุณอยากฝากบอกอะไรถึงเกตจินภักดิ์นะครับ พิมพ์ FF เว้นวรรคตามด้วยข้อความครับ กดส่งเยอะๆเลยนะครับ ที่ 4242830 ครับ
และใครที่อยากเข้าไปชมการประกาศผลในวันอาทิตย์ที่ 11 เมษายนนี้แบบชิดติดขอบเวที พร้อมชมโชว์พิเศษจากดิวเดอะสตาร์5แล้วก็คุณพลาดไม่ได้ครับคำถามจากรางวัลจันทร์ผู้สูงของเราครับ ถามว่าจากมิวสิกวิดีโอเพลงไม่ใครก็ใครของดาเอนโดฟิน ตอนท้ายของมิวสิกวิดีโอยุ้ยจิรนันท์ได้รับบาดเจ็บที่คิ้วข้างใด ระหว่าง FF1 ข้างซ้ายและ FF2 ข้างขวาส่งคำตอบของคุณไม่ได้ครับที่ 4242830 เยอะๆด่วนๆ เรามอบบัตรเข้าชมการประกาศผลผู้ที่ได้ไปต่อ 3 คนสุดท้ายนะครับ 3 คนสุดท้ายแล้วของ The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปี 6 พร้อมกับวันนั้นคุณจะได้พบกับดิวเดอะสตาร์5อีกด้วย มอบให้ 2 รางวัลรางวัลละ 2 ใบครับ มันหายากจริงๆนะครับ และเรายังนั่งอยู่กับผู้แข่งขันหมายเลขหนึ่งจากเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปี 6 เกตจินภักดิ์เปียกลิ่นเปียกลิ่นเปียกลิ่นครอบครัวนี้เสียงดีกันทั้งบ้าน อยากฟังคุณแม่ร้องเพลงบ้าง
นั่นน่ะสิ
คุณแม่ร้องเพลงเพราะไหม
จริงเหรอ
จริงเหรอจริงเหรอ
ค่ะ
ไม่เลยไม่เลยใช่ไหม
ก็แก้วเสียงดีค่ะ แต่ยังใช้ไม่ถูกต้อง
อ๋อแค่เสียงดีเลยยังไงให้ถูกต้องเมาร้าย
แหม
ถามหน่อยเวลาตอนที่ออกมาจากเดอะสตาร์นะครับผมกลับไปอยู่นี่ได้กลับภูเก็ตยัง
ค่ะ ยังค่ะ
ไม่ได้รับภูเก็ตเลย
ยังไม่ได้รอบเลยค่ะ
ยังไม่ได้รับเลยตอนนี้แต่คืนแรกได้อยู่ด้วยกัน
ได้อยู่ด้วยกันค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ก็นั่นค่ะ นอนคุยกันนอนเตียงเดียวกัน3คนเลย แม่ลูกสะ
เป็นปลาทูแมวกองนะ
<laughs>
เออ
เกดนอนกลาง พี่แก้วนอนฝั่งซ้ายมือ แม่นอนขวามือ
เออเออ
ก็นอนกอดกันทั้งคืน ก็แม่ก็ถามค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง ทำไมอยู่ในบ้านดูเครียดจังอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเล่าไป
อืม
ก็เขาก็รู้ว่าเราเป็นยังไง เขาก็บอกว่า ไม่เป็นไร เกดเก่งแล้ว แม่ภูมิใจในตัวลูก พี่แก้มเขาก็พูดอย่างเงี้ยค่ะ จนเกดงง เออพูดเป็นด้วยเหรออะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่า
ทำไม
อืม
ปกติพี่แก้มเขาเป็นคนไม่ค่อยพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ไม่ค่อยพูดความรู้สึก
เป็นผู้หญิงแข็งๆใช่กับน้องนะคะ
ครับ
จะเป็นคนที่แบบว่าไม่แสดงออกเลยว่ารัก
อืม
แต่ก็รู้ว่าเขารัก แต่ว่าเขาไม่ค่อยที่จะพูดอะไรเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวนี้เขากล้าพูดแล้วเขาเล่นละครเวทีมาแล้วเขาก็แบบว่าเป็นคนแบบว่าเปิด
เออ อ่า เปิด เออเออนะครับนอกจากความรักทางครอบครัวทั้งคุณแม่และพี่สาวตอนนี้มีเพิ่มละความรักจาก
ค่ะ
มีรักเพิ่มเหรอ
แฟน ไม่ใช่
อ๋อ
<laughs> มีความรักจากแฟนคลับทั่วประเทศนะครับได้เข้าไปขอบคุณอะไรแฟนคลับบ้าง
ค่ะ ขอบคุณค่ะ แต่ว่าเกดเข้าไปวันจันทร์ค่ะ เพราะวันอาทิตย์เลิกดึกก็เลยไม่ได้เข้าไปขอบคุณเขาก็เข้าไปวันจันทร์ก็เข้าเว็บบอร์ดของตัวเองค่ะ
อ่า ครับ
ก็คือพอเข้าไปปุ๊บเนี่ยมีแฟนคลับรอเกดอยู่ประมาณ100กว่าคนนะคะ แล้วเกดก็
อ่า
คือแบบรู้สึกดีใจมาก คือในบ้านที่เกดอยู่ในบ้านเดอะสตาร์เกดไม่เคยคิดเลยว่าเกดจะมีแฟนคลับเยอะเหมือนคนอื่นเขา เพราะว่าเราเป็นผู้หญิงด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็ เวลาไปที่ไหนก็จะไม่ค่อยมีแฟนคลับตามเท่าไหร่ แต่ว่าพอได้มาคุยกับเขาเนี่ยก็รู้ว่าเขาอยู่ต่างจังหวัดกันเยอะ มาไม่ได้ คือเกดดีใจมากอบอุ่นมากๆที่มีแฟนคลับ ให้กำลังใจเกดมากขนาดนี้ค่ะ แล้ว คือ แบบเราก็แบบเป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งแต่ว่าทำไมเขาถึงมาชอบเราเนี่ย
อืม
เกดก็อยากที่จะขอบคุณมากๆขอบคุณจริงๆที่คอยให้กำลังใจอยู่เสมอแล้วก็อยากจะให้เป็นกำลังใจให้กันอย่างนี้ตลอดไปละกันค่ะ
ครับ ไม่
นี่นะเขามีคนให้กำลังใจเรามากมายนะไม่
ค่ะ
ครับ
ต้องกดดันแล้วเลิกแล้วกดดันไม่เอาแล้วนะ
ไม่เอาแล้วค่ะ
มีคนอยากจะแบบว่าเห็นเราได้โชว์ศักยภาพอย่างเต็มที่อยู่มากมายนะครับผมในบ้านเดอะสตาร์ในบ้านสตาร์เขาบอกเขาเมาส์กันเป็นที่เรื่องลือว่า
ค่ะ
อ่า
เกตขี้งอนร้องไห้ได้ทุกวันทุกวี่
ค่ะ
ฮะเกตงอนโน่นงอนนี่ทำไมงอนอะไรนะงอนเกิดจากอะไรคิดมากอะไร
งอนก็คือแบบเราก็อยากจะให้เขารู้ว่าตอนนี้เรารู้สึกไงแบบว่าเอ้ยเราเริ่มไม่โอเคแล้วนะถ้าพูดต่อนี้ไม่ไหวแล้วนะแบบเสียใจแบบบางทีพี่เขาก็แกล้งกันเยอะอะค่ะเยอะมากแล้วคือ
อ่า
อืม
โดนรุมคนเดียวอะค่ะคือพอพี่เก่งออกไปเกรซออกไปก็ไม่ค่อยมีคนช่วยสักเท่าไหร่ก็
อ๋อ
<laughs>
มีพี่เซ
เออ
ไอ
นที่รอคอยช่วยอยู่เพราะว่าอยู่แก๊งโบบานเหมือนกัน
เออเออเออ
แต่พ อเรื่อยๆก็แบบ พี่โตโน่เนี่ยชอบวางแผนมากแล้วเกดก็แบบว่า เกดก็แบบถ้างอนก็คือจะไม่คุยเลยจะแบบเงียบนั่งเงียบเลยแล้วเขาก็จะรู้กันแล้วเขาจะ แทนที่จะหยุดกับแกล้งต่อเกดก็เลย งั้นก็พูดไปเถอะไม่เป็นไร
เออ
เออ
งอนเฉพาะกับคนที่สนิทอย่างนี้ที่บ้านนี่เธอสนิทมากๆเลยอย่างนี้ก็งอนกันเยอะเลยครับ
ค่ะ ไม่ค่ะเพราะว่า งอนไปก็ไม่มีใครง้ออยู่ดีก็เลย
นั่น
<laughs> ไม่งอนดีกว่าค่ะเพราะเขาคงจะแบบว่าเอาอย่างนี้อีนี่งอนอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบช่างมันช่างมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออนะเดี๋ยวโดนเหวี่ยงอีกไปไป
เออ
ใช่
ไปไป
ไปเถอะไปเถอะ
เออเออเออดีเหมือนกันอย่าไปงอนมาก
ค่ะ
เดี๋ยวคิดไม่ไหวจะง้อ
กับพี่แก้มนะครับมีน้อยใจอะไรกันบ้างไหม
อืมไม่ค่อยมีค่ะเพราะว่าไม่ค่อยรู้สึกแบบน้อยใจอะไรเขาเท่าไหร่แต่ว่าเขาจะน้อยใจเกดมากกว่าเพราะว่าเขาชอบคิดว่าคุณแม่รักเกดมากกว่าแต่ที่จริงเกดก็อธิบายเขาแล้วว่ามันไม่ใช่เลยเพราะว่าตอนเกดอยู่กับคุณแม่เนี่ยเกดจะรู้ว่าคุณแม่เนี่ยรักเท่ากันแต่
โอ้
อืม
ว่าที่คุณแม่ดูจะ เหมือนที่พี่แก้มคิดว่าคุณแม่รักมากกว่าเพราะว่าเกดเป็นน้องไงคะ
อ่า
อืม
แม่เขาเลยเป็นห่วงมากกว่า
อืม
อืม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 ตอนเด็กๆแบบว่าเคยมีไหมแบบว่าทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยมีบ้างไหม
แค่นั้นนะคะ มีค่ะก็ชอบคือตอนเด็กๆจะนอนด้วยกันเนี่ยค่ะสองสามคนเลยแต่ว่าคุณแม่จะนอนดึกเกดกับพี่แก้มก็เลยเข้าไปนอนก่อนในห้อง
อืม
ครับ
อืม
แล้วก็คือแบบชอบทะเลาะกันบนเตียงค่ะว่าชอบเล่นมวยปล้ำกันบนเตียง
เออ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 
โอ้โห
แล้วคือ
โอ้
คนละรุ่นกันเลยนะน่ะโอ้โหเกรดนี่ดำมาสมุโตะเลยนะ
<laughs>
<laughs> เออ
แล้วคือพี่แก้มจะชอบแบบว่าจับเกดหันหลังแล้วเขาจะล็อกตัวเกดไว้ใช่ไหมคะแล้วเขา
เออ
อ่าฮะ
ก็จะเอาเท้า มาถีบเกดตกเตียงอ่ะถีบลงไป้ข้างล่างอะค่ะ
โอ
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็สนุกดีค่ะ
เล่นเล่นกันกำยำดีนะ <laughs> เออ
เออ เออ เออนอกจากเล่นแบบมวยปล้ำแบบนี้มีนอกเหนือจากนี้ไหมที่แบบว่าเราลงไม้ลงมือกันน่ะ
แล้ว ค่ะ ก็มีพี่แก้มเป็นคนมือหนักมากไงคะ
นะ
อ่าฮะ
เขาเป็นคนมือไวด้วยแบบเกดจะแบบแกล้งอะไรอย่างนี้เขาจะวะทันทีแม่ก็
โอ้ ย
เกดก็แม่อะไรแกจะทันทีเกดก็จะเรียกแม่แบบส่งเสียงดังๆให้
อ่ะ
เอา
แม่ได้ยินนะคะเพราะบางทีแม่อยู่ข้างนอกอะไรค่ะแม่ก็จะรีบวิ่งเข้ามาแล้วก็
อ่าฮะ
<laughs> ทะเลาะอะไรกันอีกสองคนนี้
อ่าฮะ
อันนี้เกดก็พี่แก้มทำดูดินี่เห็นไหมนี่เจ็บหมดแล้วอะไรเงี้ยแม่ก็จะว่าพี่แก้มแล้ว
ทั้งที่เราไปแหย่เขาก่อน
ใช่
โอ
แม่อยากได้น้องงี้สัก้คนครับ
ย นะเธอนี่ละครนะ
เดี๋ยว
ละครนะ
<laughs> เคยงอนกันบ้างไหม
อืมไม่ค่ะส่วนใหญ่ไม่ค่อยงอน ส่วนใหญ่จะทะเลาะแบบจะเถียงกันมากกว่าค่ะ
อืม อืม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 
เออ แต่ว่าถ้าเกิดทะเลาะกันเนี่ยมันต้องมีโกรธกันบ้างอยู่แล้วแหละถ้าโกรธนี่ใครจะเป็นคนง้อก่อน
เออเออเออ
เกดค่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าพี่แก้มเขา นั่นอย่างที่บอกเขาเป็นคนแข็งๆเขาถ้าคือโกรธเขาก็จะไม่พูดเลย เกดก็ต้องแบบเริ่มไปพูดก่อนว่าเฮ้ยเมื่อกี้ขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะว่าเออไม่เป็นไรหรอกไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ โอ้
โอ้โห
ฟอร์มเยอะ
แล้ว
เอ
ฟอร์มเยอะค่ะ
หน้าไปเหอะนี่แบบว่าเธอเหวี่ยงมากเลยนะขออีกทีได้ไหม
อ
ไปเถอะ
ในขณะเดียวกันพี่แก้มเรียนโรงเรียนเดียวกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
พี่แก้มเคยออกตัวปกป้องเราไหมในฐานะพี่สาว
โอ้ย บ่อยค่ะเวลาแบบเกดมีปัญหาอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีเพื่อนๆวิ่งไปตามพี่แก้มที่ห้องอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อพี่แก้มวิ่งมาตบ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 
ตอนนั้นเกดอยู่ม เกดอยู่ม ตอนนั้น
เฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่งดังขนาดนั้นเลยครับยังไงครับถ้าวิ่ง
โอ้โห
โอ้แล้วพอถึงเพื่อนปุ๊บยังไง
ภูเก็ตสันเขย่าเลยภูเก็ตเขย่าเลย
เออ
เขาคิดว่าสึนามิ
เออเออพี่วิ่งมาเหรอเพื่อนจะไปเรียกพี่สาวมาให้
ใช่ค่ะก็เดินมาค่ะไม่ได้
เดินอ๋อไม่มาเดินมาตึงตึง
เดิน
เออนั่นมันยักษ์แล้วครับ
<laughs> ก็นั่นนะคะเขาก็จะมาถามว่าไหนใครมีปัญหากับเกดอะไรเงี้ยค่ะ
เหรอ
เขาเป็นห่วงอะค่ะก็คือ
จริงมาฟอร์มไหนแบบว่าไหนใครมีปัญหาอะไรเอ้าอย่างเงี้ยหรือว่าแบบไหน
เขาคุยดีๆค่ะคุยดี
ไหนใครมีปัญหาอะไร
เออ
ใครมีปัญหากับน้องผี ไหนบอกมาเกตคนไหนอะไรเงี้ย
อ๋อ
โอ้โห
คนไหนมาจากพูดภาษากลางแล้วค่ะ
อ่าฮะ อ๋ออ๋อ
เออ
อ๋ออ๋ออ๋อ
คนไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เขาจะปกป้องค่ะ
อืม
อืมอืมแล้วมีใครกล้าแบบว่านุ้ยไงทำไมเหรอพี่มีป่ะ
เขาก็บอกว่าหนูค่ะแล้วพี่แก้มก็จะเคลียร์ว่ามีปัญหาอะไรกันอะไรเงี้ยค่ะก็จะไม่มีลงไม้ลงมือแต่ว่าคือจะเคลียร์ให้เข้าใจกันมากกว่าค่ะ
เออ
โอ
เอ้อ
แม่เทพี
นะ
เออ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 เคลียร์ขาดเลยเหรอเคลียร์ขาดทุกแมตช์เลยเหรอ
เออ
เคลียร์ก็คือ
จบ
เคลียร์แต่ว่าคืออย่ายุ่งอีกแล้วกันอย่าให้รู้ว่ามีปัญหาอีกอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า อืม
หลังจากวันนั้นคนนั้นก็ไม่ค่อยมา ไม่ยุ่งเลยอะค่ะก็ต่างคนต่างอยู่เลยอะค่ะ
อืม ครับ
อืมถ้ามีปัญหาขึ้นมาอีกนะแม่จะกรีดโซปราโน่ใส่
เออนะครับด้วยความรักพี่น้องแก้มเกตอย่างนี้นะครับมีวิธีแสดงความรักกันยังไงบ้าง
ค่ะ คือเกดจะเป็นคนที่แบบชอบแสดงความรักอยู่แล้วชอบบอกเอ้ยรักพี่แก้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็จะชอบไปกอดเขาเวลาที่คุณแม่อยู่ด้วยเนี่ยพี่แก้มเขาจะชอบแบบกอดแม่อะไรเงี้ยเกดก็ชอบกอดแม่กอดแม่เสร็จปุ๊บเกดก็จะวิ่งเข้าไปกอดพี่แก้มต่อแต่พี่แก้ม
อืม อ่า เออ
ออกไป <laughs> คือเขาไม่ชอบให้แบบกอดอะไรเงี้ยเขาแบบ
อืม
อืม
ขยะแขยงอะไรเงี้ยค่ะ
กอดมิด
แต่ที่จริงแล้วเขาเขินมากกว่า
เข
เออิ
นเขินไม่กล้าให้กอดแบบวันนี้บางคนนะแบบว่ารักมากไงไม่กล้าโดนเดี๋ยวเขากลัวอบอะไรนะอะไรนะ
ใช่
ตอนเกดไปกอดพี่แก้มนี่กอดมิดไหมครับ
มิด
คือพ้นนะมือชน
เดี๋ยวนี้ผมเดี๋ยวมีมิดแล้วเดี๋ยวนี้มิดแล้ว
อ๋อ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 
มิดแล้วเดี๋ยว
แต่เมื่อก่อนไม่แน่เราก่อนไม่แน่
เออเออ
เมื่อก่อนไม่น่าจะเดี๋ยวนี้มิดแล้วค่ะ
เดี๋ยวนี้มิดแล้วมิดแล้วนะถามหน่อยภูมิใจอะไรในตัวพี่สาวคนนี้บ้าง
ภูมิใจพี่แก้มมากเพราะว่าคือเกดภูมิใจตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะพี่สาวคนนี้คือ
อืม
เขาดูเกดเขาดูแลเกด มาตั้งแต่เด็กคือตั้งแต่ที่คุณพ่อกับแม่เลิกกัน แล้ว ก็ไปอยู่กับญาติของคุณพ่อแล้วคือพี่แก้มเขาจะคอยดูแลเกดตลอดเวลาคือไม่ยอมให้ใครรังแกเกดเลยอะค่ะคือเกดรับรู้ได้เลยว่าเขารักเกดมากแล้วพอยิ่งโตขึ้นมาเนี่ยเขาก็สามารถที่จะดูแลแล้วดูแลช่วยเหลือตัวเองได้เขามาอยู่กรุงเทพคนเดียวแล้ว
อืม
เขาก็ซื้อบ้านไว้อะค่ะทำงานแล้วก็ซื้อบ้านซื้อรถเป็นของตัวเองแล้วเพื่อที่จะให้น้องกับแม่ได้มาอยู่กับเขาอะค่ะ
โอ้โห
คือเขาเป็นคนที่ ไม่รู้ว่าเป็นพี่สาวที่ดีมากๆสำหรับเกดเลยค่ะ
เป็นแบบอย่างที่ดี
ใช่ใช่เป็นแบบอย่างเลยค่ะ
ครับ
ของทั้งน้องๆของน้องๆตัวเองแล้วของใครหลายๆคนได้เลยนะ
อืม
ค่ะ
ครับผมผู้หญิงคนนี้นะฮะเอาล่ะช่วงหน้าครับ
ครับ ครับ
จากรายการ The Star Daily ครับผมมีส่วนหนึ่งของรายการครับที่เกดได้พูดกับสมาชิก4หนุ่มที่อยู่ในบ้านไว้ว่าจะไม่นำความลับไปบอกใครแต่ความลับไม่มีในโลกครับและความลับจะมาเปิดเผยให้เรารู้ช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
ใช่แล้วนะครับแต่ว่าช่วงนี้นะครับมีมิวสิกวิดีโอใหม่ล่าสุดของผู้หญิงที่เขารักที่สุดในชีวิตก็ว่าได้นะครับนั่นคือพี่แก้มเดอะสตาร์นั่นเองนะครับกับซิงเกิลนี้เลยรักแพ้แม้ใกล้ชิดครับ
แล้วกลับมาคุยกัน Frank Frank